ท่ามกลางวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า และการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ทำให้โรงพยาบาลเกิดความแออัด ผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล หน่วยปฐมภูมิเล็กๆ จึงได้เกิดขึ้นท่ามกลางชุมชนตลาดเหนือจังหวัดภูเก็ต ที่มีชื่อว่า หยี่เต้ง ที่นี่เรามีระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนในชุมชน ให้สามารถได้รับการบริการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่ายและใกล้บ้าน ได้แก่ ระบบการนัดหมาย และระบบรถส่งต่อฉุกเฉิน หน่วยปฐมภูมิหยีเต้ง เราจะดูแลคนไข้ทุกคน ตั้งแต่ผู้ที่มีอาการป่วยทั่วไป โรคเรื้อรัง งานแม่และเด็ก งานทันตกรรม งานกายภาพบำบัด งานแพทย์แผนไทย ตลอดจนงานสอบสวนโรค ในส่วนขั้นตอนของการรักษา ก็ได้มีการดูแลอย่างผสมผสานกับทีมสหสาขาวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว พยาบาล เภสัชกร ทันตแพทย์ นักเทคนิคการแพทย์ นักกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทย ตลอดจนอสม เพื่อให้การดูแลรักษาที่เหมาะสมที่สุดแก่ผู้ป่วย ไม่เพียงแค่รักษาโรค แต่รวมไปถึงการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกัน และฟื้นฟูโรคอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญกับการดูแลอย่างต่อเนื่อง โดยเชื่อว่าการดูแลรักษาโรคไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะในสถานพยาบาลเท่านั้น แต่สามารถทำได้ทุกที่ แม้กระทั่งบ้านของผู้ป่วย อย่างเช่น คุณลุงท่านหนึ่ง ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบและมีความดันโลหิตสูง หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว ทางโรงพยาบาลจึงได้ส่งเรื่องมายังหน่วยปฐมภูมิ เพื่อการดูแลอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เราได้รับเรื่อง เราจึงได้เดินทางไปเยี่ยมคุณลุงถึงที่บ้านค่ะ และจากการมาเยี่ยมบ้านวันนี้นะคะ ไม่เพียงแต่การมาดูแลคุณลุงเท่านั้นค่ะ แต่ยังมีโอกาสได้มาดูแลสุขภาพสมาชิกท่านอื่นในบ้านอีกด้วยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้เห็นรอยยิ้มของคุณลุงแล้วล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ หยีเต้งของพวกเรา มีเรื่องราวความน่าประทับใจเกิดขึ้นที่นี่ หลายคนคงมีคำถามว่าทำประถมภูมิแล้วได้อะไร เราคงตอบได้เพียงว่า การได้ช่วยทำให้ทุกคนในชุมชนมีสุขภาพที่ดี ได้ช่วยให้เขาได้ยิ้ม เมื่อยามไม่สบาย หรือที่สำคัญที่สุด ได้ให้ทุกคนในชุมชน ได้รู้จักวิธีการดูแลตัวเองและคนในครอบครัว เพื่อป้องกันโรค และอยู่ในชุมชนได้อย่างมีความสุข นั่นแหละค่ะ คือหน้าที่ของพวกเรา